I have CPU I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มา 8 ปีกูไม่ทำตามใคร แค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไป รับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกูon air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับคอมมึงแลบจากปากกูต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have CPU I have CPU CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have CPU I have CPU
CPU มีทุกรุ่นบริการดีหลังการขายตัดต่อเล่นเกมลื่นปื้นพร้อมประกอบมาตามสาย iHAVECPU คุยง่ายเข้าถึงง่ายพร้อมตามใจ เหลี่ยมเหลี่ยมมีแต่หน้าจอไม่ต้องหน้างอให้จองอไป อุ้ยร้อนอุ้ยร้อนอะไร ร้อนเป็นไฟต้องผ่านน้ำ น้ำบอกว่าจะเย็นสบาย ถ้ามีใครมาผ่านฉันคอมจาก I have เต็งหนึ่งไม่ว่าใครยังห่างฉัน ทุกสิ่งที่พวกกูประกอบร้อนแรงเป็นไฟแม่งอย่างล้ำ
I have CPU I have I have CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็ว
ไปแล้วใช่ไหม ไปยัง สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วย ฝากพิมพ์ตกใจ Notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU นั่นเองนะครับ วันนี้ส่งเหมือนเดิม 50 เครื่องรวมถึงตอนช่วงบ่ายๆผมอาจจะไลฟ์อีกสักรอบหนึ่งในส่วนของการที่จะเป็นเครื่องโปรโมชั่นจาก Mercular นั่นเอง ลูกค้าสามารถที่จะสั่งจาก Mercular ได้ โดยใช้โค้ดส่วนลด มันจะมีโค้ดส่วนลดอยู่ใช่ป่ะเสือ1,000 2,000เหรอ1,000 2,000นะครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งกันเหมือนที่เราเดี๋ยวเหมือนที่พี่เคยไลฟ์มานั่นเอง ใครอยากผ่อนโดยที่ไม่ใช้บัตรเครดิต Mercular ไม่ใช่ Dishop ได้นะครับ Dishop ได้ หรือว่าจะ Lazada หรือว่าจะ Shopee เก็บเงินปลายทาง รับเองรามอินทรานู่นนี่นั่นทุกอย่างได้หมด มีปัญหาดาด้าขอน้ำหน่อยดาด้าขอน้ำหน่อย มีปัญหาสงสัยตรงไหน Facebook Fanpage iHAVECPU YouTube iHAVECPU มันจะมีที่ผมไลฟ์สด มันจะมีบทความ มันจะมีสาระ มันจะมีความรู้อยู่ในนั้นนั่นเองนะครับ ใน Facebook ใน YouTube อะไรอย่างนี้ แค่ 2 ช่องทางนี้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจฮะนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ทุกคนฮะ นี่คือเครื่องที่จะส่งวันนี้ฮะ อย่างนี้ เครื่องพร้อมจออะไรอย่างนี้ นี่คืองานที่ส่งผ่าน Shopee จะอยู่กองนี้ เรียงประมาณนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเรียงประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันวันนี้ 4 เครื่อง 4 เครื่องเป็นชุดน้ำระบบปิดทั้งหมด ขออนุญาตทานน้ำไปด้วยนะเพราะว่ามันปากมันแห้งนะครับ เครื่องนี้ 110,000โดยประมาณ 110,000มันจะเรียบเรียบง่ายๆ แต่ข้างในนั้นค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาตรงไหนคือ 1 เลย เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่โทนดำเป็นหลักกับเคส Lian Li Mech 2 นะครับ Lian Li Mech 2 จะให้พัดลมมา 3 ตัวในการที่จะระบายความร้อน 4 ตัวครับ รวมพัดลมหลังด้วย ก็คือตึ๊ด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 ตรงนี้นะครับ 3 ตัว แล้วก็ CPU นะครับ110,000เราจะได้ CPU Intel ครับ Intel Core i7 11700K ครับ Turbo 5 GB 8 Core 16 Thread Mainboard รองรับการ overclock อยู่แล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่เราจะปรับตัวคูณเพิ่มเติมขึ้นไปในส่วนของ CPU รหัส K ตัวนี้จะ integrate กราฟิก Intel UHD 730 หรือ 750 ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เป็น Z590 ก็คือปลดล็อก เราสามารถที่จะ unlock ตัวคูณได้ พอ unlock ตัวคูณเสร็จปุ๊บ กิกะเฮิรตซ์สูงขึ้น ระบบระบายความร้อนนะครับ จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำจาก EVGA ตัวนี้เป็นรุ่น Closed Loop CPU Cooler หรือว่า EVGA ตัวหม้อน้ำขนาด Radiator 360 มม คูณ 120 มม หมายความว่ายาวทั้งหมด 3 ตอน 360 มม แล้วก็กว้าง 120 มม นั่นหมายความว่าเขาใส่พัดลมได้ 3 ตัว นี่เครื่องมัน sleep บ่อยไม่มีอะไรนะครับสามตัว 3 พัดลมระบายความร้อน และพัดลมจาก EVGA นั้นจะไม่มีไฟตรงนี้ ผมเลยย้ายพัดลมของตัว Lian Li มาตรงข้างหน้าอย่างนี้นะครับบล็อก EVGA <coughs> Mainboard MSI Z590A Pro RAM ขนาดเท่าไหร่ครับ 32 กิก bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์จาก G-Skill Trident Z Neo ใครไม่อยาก คือใครมีแรมในใจในยี่ห้อในนั้นก็สามารถที่จะบอกผมได้ว่าอยากได้ Thermaltake อยากได้ Corsair อยากได้ G-Skill อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะบอกได้นะครับ ว่าอยากได้แรมตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยการ์ดจอจะเป็นตัว MSI GeForce rtx 3080 Ti ตัว Ventus 3 พัดลมในการที่จะระบายความร้อนและชิปเซ็ตคือมันคือ 3080 Ti RAM 12 GB GDDR6X 384 บิต แรงพอๆกับ rtx 3090 นะครับ Power Supply อยู่ข้างล่างนี้ฮะ เป็น Thermaltake TR2 S Series Power Supply จาก Thermaltake 750 วัตต์ 80 plus นะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้มี Drive Bay ใส่ Hard Disk เพิ่มเติมได้นะครับ Lian Li Mech 2 ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ iHAVECPU ใช้ประกอบค่อนข้างบ่อย นั่นเอง Storage จะเป็นอยู่ในยี่ห้อเดียวกันนะครับ คือ WD Western Digital นะฮะ ซ้ายมือเป็นตัวหลักคือ WD Black SN750 SE ครับ Gen 4 นะครับ1 TB read speed 3,600 เมกเพราะว่าถ้า Gen 3 มันจะตันที่ 3,430 นะครับ แล้วก็ตัวสำรองจะเป็น WD Green ครับ 480 กิกครับ ประมาณนี้นี่คือคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ 3080 Ti i7 700K RAM 32 GB Z590 ฮะ ชุดน้ำ 3 ตอนจาก EVGA แสนกว่าบาทนะครับ100,000อ่ะ ปรับลดสเปคได้ตามต้องการ อาจจะลดการ์ดจอไปแค่ 3060 อาจจะปรับไปเป็น i5 อะไรอย่างนี้ก็สุดแท้แต่ความต้องการของลูกค้าฮะ ต่อไปเป็นเครื่อง double เครื่อง double นี่คือเป็นคู่แฝดกันแต่ว่า <coughs> ขอโทษฮะคนละสี <coughs> คนละสีแบบนี้ นี่คือสีขาว นี่คือสีดำ NZXT H710 เหมือนกัน ผมขอเริ่มที่สีขาวก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ประมาณ 58,000 57,000 โดยประมาณ 57,000 สิ โดยประมาณ ซึ่งตัวเคสจะเป็นรุ่นใหญ่ของ NZXT ตัว H710 ตัวนี้จะใหญ่กว่า H510 มี 3 สี สีขาว สีดำ แล้วก็สีดำแดงนั่นเองนะครับ สีขาวอย่างนี้ ข้างหน้าจะเรียบ ข้างบนก็จะเรียบอย่างนี้ ดูดอากาศผ่านตรงนี้ ผ่านตรงนี้อย่างนี้นะครับ CPU เป็น Intel Core i5 71 ครับ i5 11400 4.4 GHz Turbo 6 Core 12 Thread แล้วก็ Integrate Graphic มาให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็น Intel UHD 730 สักอย่างนะครับ Mainboard Chipset ASRock B560 Steel Legend ตัวนี้ไม่ล็อก bus RAM แล้วใส่กับ Intel Core i5 71 นั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะรองรับ M.2 NVMe PCIe Gen 4 ได้ ใส่ 4.0 ได้แล้วเคสสีขาวเมนบอร์ดตัวนี้จะเป็นสีเงิน พวก Heat Sink ระบายความร้อน M.2 Armor อะไรพวกนี้จะเป็นสีเงินหมด ชุดน้ำระบายความร้อนให้ i5 จะเป็น Cooler Master Master Liquid ML 240 LV2 ARGB White Edition สีขาวนะครับ ข้างบนจะมีไฟ RGB อยู่ตรงนี้ หม้อน้ำอยู่ข้างบน 2 ตอนนะครับ พัดลม 2 ตัวระบายความร้อนสายถักตรงนี้สวยงามนะครับ เป็นยี่ห้อจาก Cooler Master ย่อมเยาไม่แพง sync ไฟกับเมนบอร์ดได้ทุกยี่ห้อนะครับ ASUS Aura Sync ASRock Polychrome Sync RGB Fusion 2.0 จาก Gigabyte MSI Mystic Light นะครับ การ์ดจอเป็น Galaxy GeForce RTX 3060 Ti ตัวนี้เป็น 3060 Ti One Click OC นะครับ เป็นตัว 2 พัดลม PCB เล็ก แต่ 3060 Ti ก็คือไป 2K สบายๆ 650 วัตต์ 80 plus bronze จาก Antec Atom นะครับ นี่คือ power supply ใส่เข้าไปตามมาตรฐาน 650 วัตต์ 80 plus bronze ตรงนี้นะครับ แล้วตัวขาวเสร็จปุ๊บ เรามาดูสีดำกันบ้างนะครับ สีดำจะเป็น NZXT เหมือนกัน แต่ว่าเครื่องนี้ 40,000 กว่าบาท 40,000 กว่าบาทที่จริงแล้ว มันสามารถตัดงบได้ครับ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเลือกเป็น NZXT Family หรือว่าครอบครัว NZXT นั่นเอง นี่คือ NZXT H710 0 เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นสีดำนั่นเอง แล้วก็ชุดน้ำระบายความร้อนเป็นของ NZXT Kraken X63 ชุดน้ำ 2 ตอนครับ 280 มิลลิเมตร CPU i5 10400 ที่จริงแล้วเราสามารถใช้ Stock Cooler ได้ แต่ว่าถ้าต้องการความสวยงามและความเย็นนะครับ เราใช้ NZXT Kraken X63 ตรงนี้ได้ ชุดน้ำ 2 ตอน 280 มม เมนบอร์ด MSI B460 ตัว Tomahawk RAM 16 GB จาก Corsair Vengeance RGB Pro SL นะครับ Power Supply 650 วัตต์ 80 plus การ์ดจอเป็น Galax 1660 Super คือที่จริงแล้วมันถูกกว่านี้ได้เยอะฮะ ถ้าเราตัดเคสตัดชุดน้ำนี่ตัดเคสตัดชุดน้ำนี่ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ นี่คือดำล้วนแบบนี้นะครับ ปิดกันด้วยเครื่องนี้ 50K 50K จะเป็นเซ็ตโปรโมชั่นและถูกอัปเกรดขึ้นไป พูดง่ายๆคือถ้าเราตัดชุดน้ำกับตัดตัวเคสออกเนี่ย เราจะประหยัดได้ประมาณสัก 4-5 พันนะครับ 4-5 พัน แต่ว่าอันนี้เขาเพิ่มชุดน้ำเป็น PC Cooler GI CX 240 กับตัวเคส Tsunami Protector Beast เข้ามา CPU Intel Core i5 10400 6 Core 12 Thread 4.3 GHz Turbo นะครับ 6 มี Quick Sync มี Intel UHD Graphics อยู่ข้างในนะครับ เขาไม่ได้บอกครับว่ารุ่นไหนผมจำไม่ได้ น่าจะเป็น 630 สักอย่างนะครับ เมนบอร์ดเป็น Gigabyte H510MH ตัวนี้คือสามารถที่จะใส่ J11 ได้นะครับ RAM 16 GB จาก OCPC การ์ดจอเป็น 3060 3060 จาก Galax RAM 12 GB 192 บิต แล้วก็ชุดน้ำบอกไปแล้วนะครับ 2 ตอน 240 มม ใส่ NVMe M.2 ได้ ใส่ SSD 480 GB เพิ่มเข้าไป Power Supply เหมือนเดิม Antec Atom 650 ครับ 650 วัตต์ 80 plus Bronze เครื่องจัดส่งทั้งหมดของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็มนะครับ ผมแจ้งอย่างนี้ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็ม ลูกค้าก็จะได้กล่องได้อะไรมาหมดเลยแล้วกันนะครับ ฝากไปด้วยครับที่ iHAVECPU ครับ ตอนบ่ายๆเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ กับไลฟ์เครื่องของ Mercular ฮะวันนี้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีฮะ